อ่านะครับและแล้วห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้ ไอเด็กๆมันก็ไม่รู้ไปไหนหมดครับห้าโมงเย็นแล้ว งานก็ เอ้ยไหนพวกนี้ไปไหนหมดปิดประตูด้วยวะห้าโมงแล้ว อ้าว มันไปกองกันตรงนั้นเองมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ย พวกเองมาจอด <coughs> อะไรข้างๆถนนเนี่ยฮะ
อันนี้เย็นแล้วนี่ขอขับรถเล่นได้ไหม
อะไรนะ
เย็นแล้วขอขับรถเล่นได้ไหม
ขับรถเล่นอ๋อให้ขับนิดหน่อยอย่าประมาทเด้อ แล้ว หนึ่งไม่ประมาทสองห้ามเว้น เฮ้ย เฮ้ยอย่าเว้นเนอะขับธรรมดาเด้อขับตามกันเล่นๆแล้วอย่าไปนานรีบกลับ ให้เวลาสองวิ
โอ้จอดดีกว่ากู
<laughs> อ่าให้เวลายี่สิบนาที จะไปแต่แล้วก็อย่าไปไกลมากเอาไปเถอะ เฮ้ยกลับมากลับมาปิดร้านด้วยเด้อค่ำแล้วอ่าไป อ่า เอาช้าๆเนอะอย่าเว้นอ่าไปเลยครับ เด็กๆขอเที่ยวบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร
ทำไงล่ะ
<laughs> อ่านะครับจูเนียร์ไม่ได้ไปก็ปล่อยลืมนึกว่าตัวเองขับเทน่าเป็นแล้ว เอาให้โอกาสอีก อีก โอ้ยเขาไปเขาไปไม่รู้ไหนตัวไหนแล้วแหละ เร็ว
เกียร์หนึ่งแล้วไปเกียร์ว่าง
อะไรเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งไปเกียร์ว่างง่ายขึ้นหรือง่ายลง
เอ็งเอ็งเอ็งเหยียบลงเหยียบมาข้างหน้าหมดเลยแล้วงัดนิดหนึ่งมาเลยโยกรถด้วย โยกรถเขาไปไหนโอ้หมดเวลาเลยเอา เออเอาลองดูที่จะได้ไหม เร่งหน่อยดิ
โอ้เขากลับมาแล้วอ่ะ
เอ็งขี่ได้ไหมนี่
ไม่ได้
หันไปขี่คันนั้น ไม่ยอมบอก
ขี่รถจะขอดีกว่า
ก็ไม่ยอมบอกว่าขับไม่เป็นลืมเลยตอนนั้น
เดี๋ยวผมจะไปหัดใหม่ครับ
เออ
โอ้
ไปไอจูได้แล้วตอนนี้ ไอจูหันมาขับคันนั้นแล้ว เอาละครับตามภาษาเด็กนะครับ
คันนี้พอคุยกันง่ายหน่อย
<laughs> ตามภาษาเด็กครับบางทีเขาก็อยาก เล่นบ้างนะครับขับเล่นบ้างก็ ให้โอกาสไป โอเคนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ